สวัสดีคนวันพุธนะคะ คนวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนนะคะ คนที่เกิดในวันพุธนะคะ ช่วงนี้นะคะ หรืออนาคตจะมี ความสมหวังเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจการเงินนะคะ ความรักในช่วงนี้เนาะ คุณจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะ จะมีความมั่นคงเกิดขึ้นการงานดีนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้คนวันพุธมีความขยันนะคะ ในช่วงนี้ การงานเนี่ยมีอะไรใหม่ๆ มีการขยับขยายอะไรใหม่ๆแน่ แล้วก็คุณมีคนเข้ามาช่วยเหลือบางคนนะทำกิจการนะ มีหุ้นส่วนเข้ามาช่วยเหลือ มีการขยับขยายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ ในช่วงนี้นะ คนที่เกิดในวันพุธ การเงินถือว่าดีนะคะ ช่วงนี้นะ การเงิน ว้าว ได้ไพ่ ได้ไพ่ดี คนวันพุธช่วงนี้ บางคนนะคะ ช่วงนี้อาจจะ ต้องได้อยากได้ มันเหมือนเหมือนประมาณว่ามันมีสิ่งที่จะต้องให้คุณเนี่ย ต้องรู้สึกว่าหรือคุณจะต้องทำนะ ในเรื่องของการคิด นะคะ ช่วงนี้ทำอะไรจะต้องมีความรอบคอบ ตัดสินใจอะไรจะต้องมีความรอบคอบนะคะ แล้วก็มีความยุติธรรม ช่วงนี้คนวันพุธบางคนเนี่ยอาจจะรอความยุติธรรมอยู่หรือบางคนเนี่ยจะได้รับความยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะนะคะ แล้วก็เป็นความยุติธรรมที่ ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่ามันมันปลดปล่อยคุณละนะคะ ในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีคนเข้ามาขอความ คำปรึกษานะ ขอขอคำแก้ไขขอคำปรึกษาให้คุณเนี่ยคือเหมือนประมาณว่าคุณก็สามารถที่จะให้คำปรึกษากับเขาได้แล้วนะคะ แล้วก็จะเป็นคำปรึกษาที่ดีให้กับเขาเนอะช่วงนี้นะ คนที่เกิดในวันพุธก็เหมือนว่าคุณเนี่ยอาจจะต้องไปตัดสินช่วยเหลือใครบางคนนะคะ ในในการใช้ชีวิตของเขา หรือมีอะไรที่เขาจะต้อง ให้คุณเนี่ยช่วยเหลือช่วยตัดสินในช่วงนี้ แต่ถือว่าดีเป็นช่วงช่วงที่ดีแล้วก็เป็นช่วงที่เหมือนประมาณว่าจะต้องมีการคิดตันตัดสินใจแล้วก็ช่วงนี้คนวันพุธนะคะทำอะไรนะ ให้มีศีลธรรมเข้าไว้แล้วดีแล้วก็ทำอะไรให้ให้ เขาเรียกว่า ให้ทำตามความถูกต้องทำตามถูกต้องตามกฎหมายนะคะ แล้วจะดีเนาะเพราะว่ามีไพ่เกี่ยวกับการตัดสิน มีไพ่เกี่ยวกับศาลเกิดขึ้นบางคนช่วงนี้มีคดีความหรือมีอะไรเข้ามาเนี่ยคุณจะได้รับการตัดสินอย่างเป็นธรรมนะแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือ คนที่เกิดในวันพุธช่วงนี้นะมีผู้ใหญ่ช่วยเหลือแล้วก็แวดล้อมรอบข้างถือว่าดีนะที่บ้านบางคนที่ทำงานหรือตอนนี้คนที่บ้านแวดล้อมเนี่ยอาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของการงานบางคนเนี่ยนะมีการมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องของการงานบางคนทำธุรกิจมีหุ้นส่วนเข้ามาร่วมด้วยถือว่าดีนะคะหรือบางคนเนี่ยกำลังหามองหาคนที่เข้ามาช่วยได้ถือว่าได้นะมองหาอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆถือว่าคุณสำเร็จแน่เพราะว่าคุณมีไพ่สี่ไม้เท้าอยู่ที่ตัวตนของคุณแล้วก็ช่วงนี้นะทำอะไรนะคะถ้าอยากจะสำเร็จอย่าแข่งมากอย่าแข่งมากแล้วจะดี นะการงานนะคะไปคุยกับใครไปเจรจาอะไรกับใครนะขอให้ใช้ความ นิ่มนวลให้ใช้ความอ่อนโยนเข้าไว้นะคะแล้วจะดีเขาเรียกว่าใช้น้ำเย็นเข้ารูปอะแล้วจะดีแล้วคุณจะสำเร็จคุณจะประสบความสำเร็จคนวันพุธเนี่ยจิตใจแข็งแกร่งโน้จิตใจแข็งแกร่งดุจผาหินเลยคือเหมือนแบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยคุณคุณเนี่ยจะไม่ยอมแล้วคุณจะเป็นคนที่รักความยุติธรรมด้วยคุณเป็นคนเขาเรียกว่าแกร่งแต่ว่าคือจิตใจแต่จิตใจดีแหละแต่จิตใจดีแต่ทำอะไรเนี่ยจะต้องตรงไปตรงมานะแล้วก็ในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้คนที่มีคู่นะคะมีครอบครัวถือว่าดีครอบครัวคือคุณก็ให้ความรักให้ความเมตตากับบุตรกับสามีได้ดีหรือว่าคนที่เป็นสามีเนี่ยก็สามารถที่จะเป็นพ่อบ้านพ่อศรีเรือนให้กับ เอ่อครอบครัวได้นะคะความรักถือว่าดีครอบครัวถือว่าดีนะคะมีคนเมตตามีคนช่วยเหลือได้แล้วก็ช่วงนี้สำหรับคนที่มีบุตรมีบริวารนะคะบางคนอาจจะต้องมีดวงเกี่ยวข้องกับการเงินอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายในเรื่องของบุตรบริวารหรือว่าบางคนเนี่ยบุตรบริวารเนี่ยนำพาโชคลาภมาให้ได้นะในช่วงนี้นะคะบางคนแล้วก็หรือบางคนเนี่ยเออเหมือนเหมือนบุตรเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินได้นะสำหรับคนที่เหมือนมีบุตรบริวารแล้วโตขึ้นทำงานแล้วเนี่ยเขาก็จะช่วยเหลือได้การเงินถือว่าดีการเงินเนี่ยอาจจะได้รับเงินจากองค์กรใหญ่ๆเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะในช่วงนี้นะแล้วก็สิ่งที่คนวันพุธจะต้องแก้ไขก็คือในช่วงนี้นะบางคนเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาทำให้คุณรู้สึก ไม่พอใจหรือความคำพูดของเขาเนี่ยอาจจะเป็นทำให้คุณฟังแล้วมันไม่โอเคนะเขาเรียกว่าเป็นลมลมที่อาจจะเข้ามากระทบจิตใจของคุณให้คุณคิดเสียว่ามันก็แค่ลมที่ไม่ดีพัดผ่านมาแล้วคุณก็ปล่อยวางไปแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเองนะคะทำจิตใจให้เมตตาเข้าไว้นะคะแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างจะสมหวังจะสำเร็จนะคะตามที่คุณคิดนะคะแล้วก็คนที่จะช่วยเหลือถือว่าถือว่ามีนะคุณมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแล้วก็บางคนก็รอเอ่อรอข่าวดีรอความช่วยเหลือในเรื่องของการเงินบางคนเนี่ยมีข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือบางคนเนี่ยอาจจะได้เงินมาแบบฟุกๆได้นะมีเหมือนแบบเอ๊ะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะได้เนาะแต่ว่ามีคนเข้ามาช่วยมีคนโอนเงินมาให้ได้ในช่วงนี้หรือบางคนเนี่ยมีของขวัญถูกใจนะคะช่วงนี้อ่ะเกี่ยวกับของกินอาหารได้เหมือนกันมีคนเข้ามาหรือมีคนเดินทางมาหาหรือตัวคุณเองเนี่ยมีการเดินทางนะคะไปไปในสิ่งที่ดีเดินทางไปพบครอบครัวหรือไปพบคนรักในช่วงนี้ถือว่าดีแล้วก็ช่วงนี้ทำอะไรเนี่ยจะมีความโดดเด่นได้ง่ายนะคะคนวันพุธช่วงนี้ก็มีมีจินตนาการเขาเรียกว่ามีบุคลิกเป็นของตัวเองทำอะไรจะโดดเด่นใครเห็นก็รู้สึกว่าอุ๊ยคุณเป็นคนมีเสน่ห์ได้ในช่วงนี้นะถ้าในเรื่องของอ่าบางคนเนี่ยอ่า เขาเรียกว่าการแต่งตัวเสริมสวยหรืออะไรเนี่ยจะไปเน้นในเรื่องนั้นช่วงนี้คนวันพุธจะดูแลตัวเองเป็นพิเศษมันก็คือทำให้คุณมีเสน่ห์ใครเห็นใครชอบในช่วงนี้ได้ใครเห็นใครรักได้นะโดยรวมถือว่าดีนะดวงดีเลยค่ะดวงแข็งนะคะแล้วก็มันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นกับคุณถือว่าดีการเงินดีนะแต่ว่าเตือนอย่างเดียวนะคะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรให้คุณรู้สึกโกรธโมโหคุณจะต้องปล่อยผ่านคิดซะว่าเป็นลมลมพัดผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะทำจิตใจให้บวกให้เมตตาเข้าไว้นะคะขอบคุณค่ะ